สบายดีพี่น้อง สบายดีสุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อน สบายดี FC ที่ฮักแพง พบพ้อกันเช่นเก่าเช่นเคย
สบายดีพี่น้อง
กับช่องน้องหมวย
สบายดีป้าลุง
เกิดหยังขึ้นบาดนี้ สมาพากันนั่งจังซี่
เมื่อยแฮงพี่น้องเอ้ย มัดเข่า
พี่น้องเอ้ย เป็นไห้หงิด
บ่ไหว ภาษานก็บ่คือคู่มื้อมื้อนี้ เมื่อย
แดดป้าลุงเอ้ย หาก็ขึ้นแต่เกี่ยวข้าวน้องหมวยก็ได้ อ๋อ สองผ้าป้าลุงเอ้ย
ทนแดดบ่ไหว
มื้อนี้น้องหมวยเพิ่นก็มาเกี่ยวข้าว มาเกี่ยวข้าวซอยแม่น้องเดือนป้าลุงเอ้ย หาก็มาแต่ปากซองไปซื้อเสื้อผ้าให้น้องเพิ่นเนาะ เพิ่นสิกลับบ้าน
มาเกี่ยวซอยตอนแลง เมื่อวานก็มาแต่ตอนแลง เพราะเมื่อวานหาเก็บข้าว มื้อนี้แม่ตากข้าวอีกหกสอบ
หากะมัดเขาแล้ว แล้วก็สิขนเขาบัดนี้
ซับปีหน้าเพิ่นสิขนข้าวป้าลุงเอ้ย
เมื่อยแฮงพี่น้องเอ้ย เป็นลมเลย แดดกะแดดกะดอกกะ
หน้าก็โกย ข้าวโกยมันได้ป้าลุงเอ้ย เกี่ยวยากกะดอก
เกี่ยวนำบ่ทันเนาะป้า
หยุดโจะ เออ หยังก็โจะถาพ้น
หยุดโจะ
ถ้าเป็นบ่โจะถาพ้นกะสิเกี่ยวง่ายอยู่ ทั้งหญ้าทั้งโกย
เอ้า จะใส่นี่แหละป้า จะใส่นี่แหละ
งานนี้มีของพร้อมป้าลุงเอ้ย ของจักเพิ่นสิเอามาใส่หยังเนาะ
คือบ่เห็นเจาะ
เจาะ มันบ่มีแมงมัน
ยังไว้ใส่แมงมันบ่
หาของกินแลง
ป้าลุงเอ้ย
เอาแมงมันให้แม่มา
เฮาได้ยินแว่วๆมาป้าลุง ได้ยินว่าพ่อเฒ่าเลิศหรือว่า อันนั้นเพิ่นมาไปตึกแหป้าลุงเอ้ย ตึกแหหากบว่าซั่น เพิ่นหาวิธีใหม่ป้าลุง เพิ่นบ่ได้ไปหากบหาแทงคือเฮาได้ เพิ่นหาตึกเอาเลย จังได๋ก็มาเบิ่งมาชมกันป้าลุงเอ้ย
ตึกกะปูบ่เห็นหยังเนาะ
นั่น เพิ่นว่าไปหากบว่าซั่น แต่สิได้กะปูหรือว่ากบ หาหยังพ่อเฒ่า
โอ้ย หาหว่านกะปู สบายดีพี่น้อง หว่านกะปู มาป่นแลงแซ่บ
โอ้ย ป้าลุงเอ้ย ติดขนาดเลยกะปู นี่ก็แม่น กะปูป้าลุง
อาหารแซ่บอยู่
อาหาร
แต่แม่ตะกี้มันบ่อึด เดี๋ยวนี้จะอึดแล้วแหละ กะปูก็ได้
พ่อใหญ่เพิ่นหาแบบสบายป้าลุง บ่แม่ บ่ยากไปขุดอีก บ่ได้คือน้องหมวยได้ไปหาขุดกะปู แต่พ่อเฒ่าเพิ่นนี่บ่ยาก หว่านแหบาดเดียวสี่ห้าโต
หว่านแหเอาได้ดี
กะปูขี้เหล็กก็มี มื้อวานนี่ก็มาบ่
มาอยู่
กบสองโตว่าซั่น มื้อนี้ยังบ่ทันเห็นเลย
บ่เห็นแล้วแหละ มื้อนี้ยาเท่านี้แหละ เพิ่นสิ ป่นละ
เพิ่นสิได้กลับบ้านแล้วป้าลุง เพิ่นว่าพอป่นนะ มาเบิ่งของเพิ่นป้าลุง ป๊าด หนักกะด้อ บ่จักกะปู บ่จักหมากหอยบ่นี่
เอาเบิด
เอาเบิด เพิ่นว่าอีหยังขวางหน้า เอาให้เรียบ
ปูก็น้อยใหญ่เอาเรียบ
ส่วนห้วยนี่ป้าลุงเอ้ย ห้วยมุ้งป้าลุง ที่อันบ่าวขวัญมาก้านกบมื้อคืนแหละป้าลุงเอ้ย หาลอยแถวห้วยนี่ ยามกลางคืน ก้านกบ ส่วนคนงานเกี่ยวข้าวน้องหมวยนี่คือเว้นลงจะเถื่อเนาะ ยังรอโหลดว่าซั่น
เอาบ่ไหวเนาะ นอน
มีคนสลบนำป้าลุงเอ้ย
เป็นลม ภาษาบ่ไหว
ขอน้ำเย็นหน่อย
บ่ไหวแล้ว
หน้าไผก็แดงปานบักพริกสุกป้าลุงเอ้ย แดดเผา
หน้าแม่น้องเดือนยังกระเตอะอยู่พี่น้องเอ้ย ขาวก่อยบ่ได้สิทัน
บัดมื้ออันน้องมวยเกี่ยวข้าวนะ ขอให้แดดมาก็บ่มีจักแสง
จักมื้อน้องหมวย
จักมื้อละ ฮอดบ่ 6 มื้อ
5 มื้อ
เกี่ยวมื้อหนึ่งตาก 5 มื้อ
เออ
พอดีเป็นหก
ตากแดดได้ตากฝน
ไปลูกทีมงานเฮา
แต่มื้อแลงเนาะสิมีอาหารป้าลุงเอ้ย แต่บ่ฮู้ แต่ว่าสิเป็นหยังเฮาก็บ่บอกดอก
มีคุมื้อป้าลุงเอ้ย อาหารยามแลง แต่บ่ฮู้ว่าสิเป็น
อาหารชั้นดีป้าลุงเอ้ย
โอเค เข้าบ้านเลยบ่นี่
บ่แล้วพ่อเฒ่า
เก็บไว้เตียงนี้ เออ ไว้นี่แหละ เบิดเลย
อ้าว เตะนะหู
ที่ว่าอย่า มันถึงแล้วบอก อย่าสาม
หน่อไม้ก็นี่เกตเฮามากายเกินให้แล้ว มาย่ามได้ก็บ่ได้บาด
มีคนขึ้นบ่
นี่แหละ ตะกี้บ่มีไผขึ้น เลี้ยวแดงสับลาบอยู่ห้อย เฮาหาเกินแถวนี้
เจ้าบ่ปูเฮ็ดอันนี้
แม่นแหละ
เฮามาเห็นตอนนั้นเฮาบ่เคยอ่ะ เฮาบ่กล้าเอา เห็นหลาย มันน่ะนะโพด มันหก อ๋อ ตัวนี้เป็นสีขาว
มันกายเกินเลยมาบัดนี้บ่มีซ้ำ
เออ
แล้วเกินมันถิ่มเลย
มาเห็นแต่ห้อยเพิ่นปอก แต่ก็ขึ้นคือกัน
ไปไปทีมงาน
ได้เวลาแล้วป้าลุงเอ้ย สิได้ไปขนข้าวบาดนี้
โอ้ย เมื่อย เฮาก็บ่ไหวแฮง
ใช่ มันแดด เฮาบ่ตก
โอ้ย ตัวบ่ไข้เลย อ้าว ตัวมันแดดนี่แหละ ตัวบ่ไข้
โอ้ย แดดเฮาบ่อุก อันน่ะ บ่เทิงฝนตกนี่ เกี่ยวเขาไปนำ อุกใจไปนำ
อุกเลย จนสิเป็นลมนะ ย้อนแดด บางนาวแตกอยู่นี่
ไปเห็นแดดมันก็มีแฮงแล้วเฮ้ย
อ้า
ช่วงเฮาอันตากข้าวนะ คอแดดก็บ่มีจักแสง
ช่วงเฮาอันเกี่ยวข้าวป้าลุงเอ้ย เฮาสิเว้าให้ฟัง บ่าวขวัญก็ได้ยินแม่ใหญ่เพิ่นบอก ไปมันไปได้แม่บักหล่าว่าซั่น เอาหัวสิไคไปปักหัวโพน เฮาก็ได้โอกาสเลยป้าลุงเอ้ย
ถ้าบ่แม่นพรหมจรรย์
เอาขึ้นปักหัวโพนปึ๊บ ก็พอดีว่าฝนมาเลย มาบาดหนึ่งน้องมวยว่า โอ้ ได้ฝนอีหลีว่าซั่น เริ่มแดดขึ้นมาเลย อยากให้บ่าวขวัญนั่นใส่สูทวันเกิด อ้อน ฟ้อนอ้อมหัวโพน ไปเลยป้าลุงเอ้ย มาฮอดนี่ ลงไฮ่ลงนากันต่อ ส่วนน้องหมวยเพิ่นก็มาเกี่ยวข้าวซอยแม่น้องเดือนป้าลุงเอ้ย ส่วนแม่น้องเดือนเพิ่นก็ไปขนข้าวป้าลุง นี่แหละป้าลุงเอ้ย ชีวิตลูกชาวไฮ่ลูกชาวนา หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน คันบ่เฮ็ดก็บ่ได้
สบายดีพี่น้อง
บ่าวบุญเพ็งป้าลุงเอ้ย สูตรเก่าสูตรเดิมเพิ่น เฮาก็สิได้มาขนข้าวซอยเพิ่นป้าลุงเอ้ย หลังจากที่ข้าวเฮาขนแล้ว เพิ่นก็ไปขนซอยเฮา แต่เฮายังบ่ทันขนซอยเพิ่น น้องหมวยเพิ่นก็เกี่ยวข้าวต่อไปป้าลุง เพราะว่าฮอดนี่ก็สมมาพาควรแหละป้าลุงเอ้ย บ่าวขวัญก็สิลาคลิปแต่เพียงเท่านี้ป้าลุง จะได้ก็พ้อกันโอกาสหน้า สบายดี